สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบกับัช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์
บ
Official แล้วก็ตังศิลวิทย์ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ วันนี้เป็นแอดมินสองช่องนะคะ อุ้ย
ตาไม่สู้แสงในตอนนี้นะ
อันนี้บ่ได้
เพราะว่าเมื่อคืนเราเลิกตีสามแล้วเราก็ต้อง ตื่นมา วันนี้ว่าจะมาเรียน YouTube นะครับกับบอส
เป็นจังไดบัดนี้
แต่มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ว้าว
คือ เลื่อนเป็นพรุ่งนี้จ้า
บ่แมนบ่แมนเลื่อน
มันเป็นการสื่อสารผิด
เออ บอสเราตื่นเต้นกับเวทีเมื่อคืนนี้เราเลยบอกว่าให้มาซ้อม
ทุกคนในนี้คืองง
ได้ยังมาคะ
เอา
เอาวิตามินซีได้ไหม
เอาไว้ให้แล้ว
เอาบอก
เอา อันนี้เป็นตัวปลอมนะที่พูดเมื่อกี้
<laughs> ตัวปลอมตัวปลอม เอามา อีกอีกช่องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพี่ตังศิรวิทย์นะคะคุณอะสภาพหลอกอีหลาตื่นมาแต่เช้าเพราะไม่หยังเขาถือว่าเขามาเฮ็ดเวรแต่เช้าเออ พอดีมีหมูซอยเฮ็ดเวรตั้งหลาย ซอยเก็บขยะตั้งหลาย ข้อดีข้อดีเราต้องคิดบวกไว้ เออ วงหนึ่งมันก็สิซ้อมต่อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในอีกนะคะ กล้องกับสิในเล่นสายตาเตยเตยนะคะ เพราะมันเล่นสายตาของน้องตังนะคะ เพราะว่าเตยเตยเป็นคนถ่าย
คืนนี้เมียแห้งเจ้าที่บ่ได้นอนล่ะพี่กับ
มาแล้ว
บ่ได้กินข้าว เห็นแต่ว่าเขาว่า อลังการหลายเขาก็แชร์ให้อยู่เมื่อคืนนี่เป็นเสียงเพลงร้องเพลงอยู่แบบเปะ ให้กำลังใจทางอันไลฟ์สดอยู่
น้องเจงเป้งมาแล้วนะคะ
ไปเฮ็ดอีหยังมาซั่นล่ะเฮ็ดงานหลายหม้องหลาย
พากันไปฮับมามื้อเช้านี่ไปฮับมาแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกให้กลับบ้านนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ
เต้เต้เป็นไรเมื่อกี้
สลวนค่ะ <laughs> เตยสลวน ขอประทานอภัยหลาย ๆ นะคะ พี่มหาคือสลวนมันตื่นเช้าไง เมื่อคืนก็นอนดึกนอนตีสี่มันนี่พ่อบอกว่าเออเมียนอบรมปฐมนิเทศสิบโมงก็พากันตื่นแต่เก้าโมงนะคะ มันก็เลยตื่นเช้าจักหน่อยก็สลวนจักหน่อย
อืมโอเคโอเค เนี่ยครับพี่น้องมวนๆกันครับพี่น้องนี่
<laughs> นี่พี่ก้อยพี่ออมแอมนะคะ พี่วัดน้องฟอร์ดโอ้ยอยู่น้ำกันพี่มิวก็อยู่นะคะ หลากหลายบรรยากาศ
ถ้ามันบล็อกแป้งมานะไม่เข้าหน้าก็ไม่ต้องบล็อกมานะคะ ห้าร้อยเก้าเก้าค่ะ อยากส่องซื้อค่ะ
อ่าบรรยากาศ
พนักงานเป็นพอออกพระเอกหนอกงานเฮ้ย เงินจะซื้อกระจกกับบอมี่กับเศร้าซองค่ะเศร้าไส้
มันอยู่ในรัง
อยู่ในร่างกับเป็นคนออกร่างออกมา
แม่กุ้งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
ไข่ร่างมาซองบอกคะ ไข่ร่างซองป้าไปในร่างหันอย่าออกมาซองหน้าในกระจกกัน
กสิบ่ให้ให้เธอบ่
หกพันผู้ติดตาม
อ๋อ
รอบ รอบโดมสิบรอบ
อันบ่แม่นเพิ่นย้านเหี่ยวแตกบ่เพิ่นคือได้ใส่แพมเพิร์ส
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ถึงหมื่น วันนี้แกจะถึงหมื่นแล้ว
เออ
หอหนังคายอ้อแล้วหนึ่งรอบ
อ๋อที่บอสโพสต์เป็นบ่ค่ะ
ใช่
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
หอหนังคายอ้อแล้วก็หลายๆเรื่อง
เก่งมากเลยอ่ะบอส
ขอให้ช่องปังๆนะคะ
แล้วมันมันมันเป็นตังตกมาที่อ่า
<laughs> ทำไม
ทำไมผมต้องวิ่งด้วย
อ๋อ ต้องเป็นสักขีพยานใช่ไหม
<laughs>
ผมเป็นผมเป็นตัวแทนของทุกๆคนทั้งเดือนแอดมินแหละ
อ่า
อ่า
เพื่อเอฟ
อ่า
ซี
เออ
มันต้องให้เห็นทุกรอบมันเนาะ ตอนนั้นก็ยังขาดไปรอบ
ห้าร้อยเก้าเก้าค่ะราคาเซลล์แล้วนะคะ
ได้สิบรอบตอนนี้สิบเอ็ดรอบ
ร้านร้านเจ๊กุ้งมีทุกอย่างค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
พี่วัด พี่วัด ห้าเก้าเก้า เซลล์แล้วห้าเก้าเก้า
แต่ว่ารอบนี้สงสัยอายแล้วสิได้ใส่แพมเพิร์สสองสองสั้นเด้ รอบแรกสั้น
ค่าแย่งซุมือกับเก็บผู้ละห้าบาทสิบบาทอยู่
การอย่างแย่งเนี่ยไปแย่งอยู่เต็มตรงนี้
นี่นะคะ บรรยากาศ เขาถือยกเลิกแล้วเขาก็สิกลับ น้องๆทุกคนนะคะ อันนี้ ศิลปินมากมายนะคะมีแต่ผู้ดังๆมีแต่ผู้จบผู้งามผู้ดีเสียงดีๆทั้งนั้น มาร่วมโตกันนะคะ
แห้ว
ไปหับมาแต่เช้า
เนี่ยครับ
ไปหับมาแต่เช้า
เช้า
นอนไปก่อน
ง่วงง่วงครับ ตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาเรียน
อันนี้จะอยู่ต่อซ้อมไหมหรือว่ากลับไปนอน
กลับไปนอนนะครับ
กลับ
กลับ
กลับกลับน้ำกัน ลิเกอร์ กลับไปนอน มันต้องพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะกลับมารันเพลงแบบเต็มรูปแบบ
สอดแจ้ง
มื้อแรกนี่เห็นพี่ท็อปบอกว่าอาเซียล่ำสอดแจงเพื่อสิเบิงว่าก่อนล่ำก่อนเตยเฮาสิได้แบบเป๊ะบอ
เป๊ะ
เป๊ะ แบบว่าเวลาหมายถึงว่าเวลากับก่อนเตยก่อนล่ำมันสิจบใส่กันเป๊ะบอ
ที่จะกลับแล้ว
กลับไปนอนพักผ่อนเบื้องหน้าตาย นักตาสิรับแล้วนั่นผู้ลังคนนะพูนะ
กินแตะมาม่าแบบนี้
อะไรหรอโทรศัพท์พี่ทันไม่ได้
เป็นไร
เมมเต็ม ไปแล้วโทรศัพท์สรวนเหมือนคนมากเลยวันเนี้ย เสียสิได้ หาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ละเร็ว มายืมมากูก็แน่
โอ้ย เจ แต่ว่าข่อยเงินหลายปานนั้นติเจ
อีหลีเอากับเจ้าแม่เนาะเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้นะเนี่ยทุกคนประจำวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
จบ
มันกันหลายโพดเอาสี่ซาลอยละลอยละสองสองบาท
ใช่นี่มื้ออื่น
เออยืมเฉยๆแล้วคืน
ยืมแล้วคืนแล้วก็จ่ายดอกให้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ยืมมาวางไว้แล้วก็เอาคืนไง
มันมีดอกเด้
เธอก็สิจ่ายดอกเขา
เป็นไรนะ บ๊ายบายน้องแพงปิดปิดคลิปไปหน่อย
สวัสดีค่ะ เอา
เมื่อกี้เวลามันไม่ครบเราก็เลยต้องมาอัดคลิปต่อนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา เราออกมาจากโดมแล้วนะครับ ก็จะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะครับ ว่าคือตอนแรกบอสนัดประมาณ สิบโมงเช้านะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับโซเชียลแล้วก็ปฐมนิเทศอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แล้วทีนี้เอ่อเหมือนสื่อสารวันผิดกันก็เลยต้องยกเลิก แต่ว่าวันนี้ตังได้เห็นพี่ๆศิลปินวงหนึ่งแล้วก็พี่ออมแอมสวยมาก พี่ฝ้ายนิรมนก็สวยนะครับ แล้วก็เอ่อเห็นพวกพี่วัดศิวดล ใครอีกนะ ศิลปินวงหนึ่งพี่ปันปันหรือเปล่า พี่ปันปันแต่ยังไม่เห็นน้องอุ๋งอิงเลยนะครับ เวลาน้องอุ๋งอิงเข้ามาก็ยังไม่ได้เจอน้องอุ๋งอิง แต่ว่า เห็นแต่เขาถ่ายคลิปก็เสียดายที่ไม่ได้ไปถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดน้องเข้ามาเราก็จะพยายามถ่ายคลิปมานะครับก็แล้วก็น้องฮักแพงนะครับน้องตั้งจะอยู่กับน้องฮักแพงตลอดเลย เพราะว่าเราเวลาซ้อมมันตรงกัน ก็จะแบบได้ถ่ายน้องฮักแพงบ่อยนะครับยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่น้องฮักแพง แฟนคลับน้องอูอิงแฟนคลับพี่ๆหมอลำนะครับ ติดตามช่องตังด้วยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ฝากติดตามเอ่อช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อ Facebook ว่าตังศิลปินนะครับ เข้าไปติดตามมาได้นะครับ อัปเดตคิวงานแล้วก็ตการทำงานหน้า Facebook เลยครับ ส่วนวิดีโอตังก็มีเวลาถ่ายบ้าง ไม่มีเวลาถ่ายบ้างขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตังก็ซ้อมซ้อมซ้อมด้วย ซ้อมเต้นด้วย ซ้อมรำซ้อมร้องด้วยสามสามทำสามอย่างเลยนะครับผม อันนี้ <laughs> ตังออกมากินข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเข้าไปช่วงเย็นนะ วันนี้น่าจะรันรันประมาณช่วงค่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่าวิดีโอน่ารักน่ารักของน้องๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องตังศิรวิทย์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย หาอะไรทานกันด้วยนะครับ